กรณีการแสดงเจตจำนงและยื่นจดหมายลาออกเป็นลายลักษณ์อักษรของนายกฤษฎา จีนะวิจารณะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในการยื่นหนังสือลาออกตำแหน่งต่อนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นแม้ในวันเดียวกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะได้โทรศัพท์เพื่อยับยั้งการลาออกดังกล่าวแต่ในทางกฎหมายแล้วถือว่าการลาออกของนายกฤษฎามีผลโดยสมบูรณ์แล้ว โดยก่อนหน้านี้มีความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีการะบุไว้อย่างชัดเจนว่าตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้กำหนดให้รัฐมนตรีต้องรับผิดชอบในหน้าที่ของตนและรับผิดชอบร่วมกันในนโยบายทั่วไปต่อสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาตามบทเฉพาะกาลเมื่อรัฐมนตรีคนใดไม่ประสงค์จะรับผิดชอบในหน้าที่ของตนหรือในนโยบายทั่วไปอีกต่อไปจึงต้องถือว่าเป็นสิทธิของรัฐมนตรีคนนั้นที่จะลาออกเมื่อใดก็ได้และไม่อยู่ภายใต้การยับยั้งของผู้ใดดังนั้นในกรณีที่มีการแสดงเจตนาลาออกด้วยวาจาการลาออกย่อมมีผลสมบูรณ์เมื่อนายกรัฐมนตรีได้รับทราบการแสดงเจตนานั้นส่วนในกรณีที่การแสดงเจตนาลาออกกระทำเป็นลายลักษณ์อักษรการลาออกย่อมมีผลสมบูรณ์นับตั้งแต่วันที่ได้กำหนดไว้ในใบลาออกซึ่งได้ยื่นณสถานที่และต่อบุคคลตามระเบียบปฏิบัติราชการโดยไม่จำเป็นต้องยื่นต่อนายกรัฐมนตรีโดยตรง